ไม่ยอมให้ใครมาแตะ ชมพู่ อารยาเปิดความจริงถึงน็อตและแทน หลังมีข่าวบ้านน้อย จากกรณีที่มีชาวเน็ตโยงอักษรย่อ สามีซุปตามีบ้านน้อย ซึ่งหลายคนพุ่งเป้ามาที่บ้านของชมพู่ อารยากับน็อต วิศรุต แต่ข่าวลือดังกล่าวก็ปัดตกไป ล่าสุด ชมพู่ อารยาได้ออกมาเปิดใจว่า ก็ไม่ใช่แล้วไง เลี้ยวไปแล้ว ชมว่าไม่มีใครชอบให้ใครมาแตะครอบครัว มันคืออันดับหนึ่งสำหรับเรา ชมเชื่อว่าถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวใครก็ไม่ชอบ เราก็คุยกับพี่น็อตคุยว่ามันเป็นแบบนี้ ใครทำอะไรเรา ผิดหวังที่โยงมาคู่เรา เราอยู่โดยที่ไม่เคยรังแกใคร ชมไม่ได้คุยกับน้องที่เป็นข่าว เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ต้องคุยกัน เราก็เดือดร้อนทุกฝ่าย เขาก็แล้วแต่เราว่าจะยังไง ความรู้สึกเรามาอันดับแรกต้องแบ่งเป็นสองกรณี คนที่มองเข้ามา เราห้ามใครคิดไม่ได้ อีกจุดที่ว่าเราอยู่ของเราดีๆ ทำไมมันเกิดขึ้นกับเรา ชมไม่ต้องตามหาก็รู้ต้นตอแล้วว่าเกิดจากใครขอบคุณทุกคนที่รักครอบครัวเรา ตรงนี้ซาบซึ้ง ถ้าจะให้พูดคือเราก็หลงผู้ชาย เราไม่ต้องออกมาอธิบายหรอก เราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องอธิบายว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรารู้จักพี่น็อต เรามีโฟกัส มีภาพบางอย่างร่วมกัน มันไม่ควรถูกทำลายด้วยข่าวแบบนี้ เราต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันและกัน ที่ผ่านมาชมไม่ได้โฟกัสว่าใครมองพี่น็อต หรือคนไหนหิวอะไรแบบนี้ เราไม่ได้โฟกัสเลย เราห้ามความคิดคนไม่ได้ข่าวที่เกิดขึ้นเราก็ยังมั่นใจเขาเหมือนเดิม ไม่มีผลกระทบอะไร ความสัมพันธ์ยังแน่นขึ้น อยากหาต้นตอไหมว่ามาจากไหน ชมพู่ตอบว่าคือชมไม่ต้องตามหา ก็มีคนมาบอกอยู่แล้วไหม เราบอกกับลูกๆยังไงถ้าเห็นข่าว ชมพู่ได้ตอบว่าคือเด็กก็ยังเด็กมากนะคะ ยังไม่รู้เรื่องอะไร อีกมุมก็มีคน support เราเยอะมากใช่ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะที่รักครอบครัวเรา ต้องบอกว่าตรงนี้คือซาบซึ้งจริงๆ ผู้ชายมีครอบครัวมักจะดูมีเสน่ห์เพิ่มขึ้น ถามว่าเคยมีเหตุการณ์แนวนี้เข้าหูมาบ้างไหม ชมพู่ตอบว่าก็ไม่เคยนะ ที่ผ่านมาก็ไม่รู้ และไม่เคยโฟกัสด้วย หรือจะต้องมานั่งจับผิดว่าคนนี้มองเขา หรือคนนี้เทคหาเขา หรือคนนี้ดูหิวอะไรแบบนี้ คือเราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่น็อตหล่อขึ้นและดูฮอตมาก คนเลยจับตามองเยอะ ชมพู่ได้ตอบว่าไม่ทราบเหมือนกันค่ะ คือเราห้ามความคิดคนไม่ได้ อยากจะคิดอะไรก็เอาที่สบายใจเลย เรื่องมรดกคือเป็นเรื่องที่เราคุยกันอยู่แล้ว เราผ่านการสูญเสียอะไรแบบนี้ เราฟังเรื่องงานของเขาอยู่ตลอด ถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเราไม่อยู่ ลูกจะทำยังไง เราคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็เซ็นชื่อเราในพินัยกรรมจริงๆ